การวิเคราะห์จุดเด่นของหนังสือ หนังสือเรียนหมวดวิชาสมรรถนะวิชาชีพ กลุ่มสมรรถนะวิชาชีพพื้นฐาน กลุ่มการจัดการอาชีพ รายวิชา การบริหารงานคุณภาพในองค์การเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา จุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชา และคำอธิบายรายวิชา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส พุทธศักราช 2563 ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จุดเด่นของหนังสือ 1. เนื้อหาสาระครอบคลุมวัตถุประสงค์การจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร 2. มีการยกกรณีศึกษาให้ผู้เรียนได้ศึกษาและคิดวิเคราะห์ตามที่ได้ศึกษามา 3. มีใบงานและแบบทดสอบให้ผู้เรียนฝึกทำเพื่อทดสอบความรู้ความเข้าใจ 4. มีการเสริมความรู้โดยใช้ QR Code เพื่อเสริมความรู้ให้แก่ผู้เรียน การสแกน QR Code 1. สแกน QR Code ด้วยกล้องของ iPhone 2. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชัน Line 3. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ